กับคนนี้นะคะ น้องกานต์ ทศนปกติเจอเนี่ยอารมณ์ดีแต่ล่าสุดโอ้โหเดือดสุดๆเลย
ทำไมอะแม่
จำได้ไหมปีที่แล้วเรื่องราวที่แม่โดนแบบมีคนปลอมเฟซบุ๊กอ่ะแล้วให้โอนเงินไปคุณผู้ชมเงินเนี่ยมัน
โดนหลอก อ๋อ
สี่พันห้าร้อย มูลค่าอาจจะไม่เยอะมากแต่ความรู้สึกไงถ้าคือความรู้สึกในใจมันแบบ
ค่ะ มันเจ็บใจอะมันสูน
มันเจ็บใจแล้วก็ล่าสุดนะคุณผู้ชมหนุ่มกานต์เขาก็อุตส่าห์ไปตามหาหลักทงหลักฐานแล้วนะคะให้ญาติที่แบบรู้จักเจ้าหน้าที่น่ะ
เออ ช่วยตามหน่อย
สืบค้นข้อมูลมาหมดได้ทั้งรูปพรรณสัญชาติที่อยู่บัญชีทุกอย่างครบค่ะ
สรุปเลยเจอไหม?
จนแล้วจนรอดตำรวจเจ้าของคดีก็บอกว่ายังไม่คืบหน้าความคืบหน้าคือเท่ากับศูนย์
เออ ค่ะ
งานนี้มันก็ศูนย์สิคะภาษาอีสานคือศูนย์แปลว่าแองกรี้อ่ะโกรธอ่ะเออเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
โมโหอะโมโหอะเออ
ก็ยังเงียบอยู่ครับ แต่ว่าคือเรามีญาติเหมือนมีญาติเป็นตำรวจเขาหาข้อมูลมาแล้ว ไปค้นเหมือนในทะเบียนราษฎร์พวกอะไรพวกเนี้ยเจอแล้วมีหน้าด้วยมีสถานที่ที่เขาอยู่ด้วย แล้วก็ให้แม่ไปยื่นอีกรอบ แล้วก็ทางทางคนที่เขารับเรื่องครับเขาก็บอกว่ากำลังดำเนินการให้อยู่ ซึ่งผมก็มองว่า เอ๊ะ มันจะความจริงมันน่ามีมีข้อมูลแล้วน่าจะต้องเรียกใช่เร็วกว่านี้แล้วก็น่าจะออกหมายเรียกหรือหมายจับเขาได้แล้วพอโดนหลอกแล้วปุ๊บอ้าวแล้วจะพอไปแจ้งปุ๊บก็เท่ากับศูนย์ทุกอย่างตอนนี้มันมีค่าเท่ากับศูนย์หมดเลย ในใจลึกๆก็อยากจะตามตัวเขามารับโทษ เพราะว่าไม่อยากให้เขาไปทำอย่างนี้กับใครอีก
มันหนหวยไหมคะ
หนหวยครับหนหวยกับระบบเนี่ย
หน่วยภาษาอีสานแปลว่า
หนหวย ภาษาอีสานแปลว่ามันหงุดหงิดน่ะ
หงุดหงิดมากเออ
มันสูนน่ะมันโก่รธ
ใช
โอ๊ยมันเคียด
อะ
มันแค้นเว้ยเนาะ
แมนเอาเป็นว่าอ่ะ support มาละกันเรื่องผลงานนะเพราะนอกนอกจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเขายังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็มีเพลงด้วยนะคะฝากติดตามทุกเรื่องเลย
เออ ค่ะ อืม เอ อ